พูดถึงผลฟุตบอลเมื่อคืนกันหน่อยดีกว่านะครับ เมื่อคืนนี้เป็นเกมรอบ สิบหก ทีมนะครับ อังกฤษขวัญใจมหาชนไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเป็น <laughs> ขวัญใจมหาชนอยู่หรือเปล่านะครับ เมื่อวานนี้เจอทางสโลวาเกียจริงๆถ้าตามชื่อชั้นเนี่ยก่อนแข่งเขาต้องเป็นทีมที่เหนือกว่าอยู่แล้วแต่เล่นไปเล่นมาเป็นสโลวาเกียที่โอ้โหสร้างเซอร์ไพรส์นะครับนำก่อน
ใช่ครับ
หนึ่งศูนย์ นะครับจากทางสโลวาเกียนะครับนำก่อนเลยนะครับจากทางอีวานชรัก นะครับนาที ยี่สิบห้า โอ้โหคราวนี้ยุ่งเลยครับทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วอังกฤษเองก็แน่นอนครับหลังจากที่ตาม ตามหลังเนี่ย โอ้โหต้องเปิดเกมบุกเข้าใส่นะครับแล้วกว่าจะได้ประตูตีเสมอเนี่ยต้องรอมาถึงนาที เก้าสิบบวกห้าหรือว่าช่วงทดเจ็บ
ครับผมก็ นาทีสุดท้ายของการทดเวลา
ครับจูดเบลลิงแฮมครับโอ้โหยิงลูกนั้นนี่คือตีเสมอไม่เท่าไหร่แต่ว่ายิงสวยด้วย
ใช่ครับเป็นการ
ตีลังกา
จักรยานอากาศนะครับมาร์เกฮีหม่งชงมาแล้วก็โห
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นลูกลูกยิงที่น่าจะเซอร์ไพรส์ที่สุดในยูโรหนนี้ แล้วก็น่าจะถูกบรรจุไปในหนึ่งลูกยิงตลอดกาลของยูโรเลยว่าเป็นลูกที่คลาสสิกมากช่วยอังกฤษไม่ให้ตกรอบ แล้วก็สวยงามและเกิดขึ้นในนาทีสุดท้ายด้วย
ครับสมมติถ้าถ้าอังกฤษไปถึงแชมป์เนี่ย
ครับผม
ลูกนี้นี่คือเป็นตำนานนะ
แน่นอนครับ
ลูกนี้เป็นตำนานแน่นอนแล้วก็สุดท้ายแล้วก็มาได้ประตูชัยนะครับจากแฮร์รี่เคนกัปตันทีมนาทีที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับเป็นช่วงทดเวลาการแข่งขันนะครับก็
โห
ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายเอาพูดจริงบางท่านที่เป็น กองเชียร์อังกฤษเฉพาะกิจ นะถึงกับสาปส่งอังกฤษเลยว่าจะชนะทำไมนะน่าจะแพ้ตกรอบไปเลยเพราะว่าเขาทำได้เพียงเสมอ
ครับผม
ใช่ไหมแต่สุดท้ายอังกฤษก็โอ้เอาชนะสโลวาเกียไปได้นะครับเนี่ยตาม ซี จี เลยนะครับอังกฤษเกือบหลับแต่กลับมาได้
ครับผมก็ หลังเกมครับแกเร็ธ
ครับ
เซาธ์เกตก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงการแข่งขันในแมตช์นี้เหมือนกันนะครับเขาได้บอกความรู้สึกว่าอาจจะฟังดูแปลกนะครับ
ครับ
แต่เขาคิดว่าคืนนี้ยังไงอังกฤษก็ไม่ตกรอบแน่นอนครับ เพราะทีมของตนมีความหวังและนักเตะสามารถ สร้างสรรค์ความแตกต่างได้โอ้โห พอประโยคนี้ออกไปเนี่ยผมเห็นเนี่ยทุกช่องทางทางเราก็ลงไปทางช่องทางของสื่ออื่นก็ลงไปเนี่ย
ครับ
ทุกคนเนี่ยโอ้โหสนใจกดหัวเราะกันเต็มเลยนะฮะว่าโอ้โหพี่ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน เล่นขนาดนี้ยังโอ้โห มั่นใจในตัวเองอีก
ครับ
นะครับส่วนทางด้านดีแคลน ไรซ์เนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ปกป้องแกเร็ธ เซาธ์เกตว่าพร้อมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องผู้จัดการทีมครับรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติอังกฤษครับแฟนบอลบางคนอาจจะมองนาฬิกาและบอกให้ถอดใจกลับบ้านครับแต่พวกเขาเนี่ยหรือกลุ่มนักเตะเนี่ยพูดคุยกันเองว่ายังเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆครับผม
อืม อืมอังกฤษอ่ะสุดท้ายแล้วก็เอายังเอาตัวรอดไปได้หนึ่งเกมนะ
ครับผม
นะครับก็พุ่งตรงหืดจับแล้วก็จะบอกว่าความหืดจับแบบนี้แหละนะครับมันจะทำให้ คือเหมือนแบบทรงไม่น่าชนะ ทรงเหมือนจะแพ้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็เอาชนะได้ แบบนี้นี่มันมันทำให้น่าคิดเหมือนกันว่า ส่วนใหญ่แล้วทีมที่ถ้าไม่นับสเปนในยุคที่รุ่งเรือง
ครับผม
นะครับฟอร์มเขาจะมาตรฐานแบบปั้งปังปังปังนะครับ แต่ว่ายุคอิตาลีก็กระท่อนกระแท่นที่เคยได้แชมป์นะ ไม่ว่าจะเป็นบอลโลกหรืออะไรก็แล้วแต่อังกฤษเหมือนกัน คราวนี้ก็กระท่อนกระแท่นนะครับ มีโชคเนี่ยแหละเข้ามาหนุนเซาธ์เกตเหมือนกัน แล้วก็หนุนทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะไปได้ไกลถึงขนาดไหนนะครับ เพราะว่ารอบต่อไปเนี่ยอังกฤษหนักนะเพราะว่าไปเจอสวิตเซอร์แลนด์แล้วบอลสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยบอกเลยเขี้ยว
ครับผม
ดูทรงแล้วเขี้ยวเหมือนออสเตรีย แล้วก็ระบบทีมดีมากๆ
ก็เป็นพวกเหมือนกับเยอรมันเหมือนกันนะครับประเทศอยู่ติดกันนักเตะค้าแข้งในบุนเดสลีกาเยอะ
ครับ ครับ
อืมก็น่ากลัวครับเราก็ซัดอิตาลีมาสองศูนย์เลยเอาสมอบเลยนะครับผม
ดูหลังเกมทางฝั่งสโลวาเกียบ้างนะครับ ทางฟรานเชสโกคาโซนานะครับกุนซือของสโลวาเกียเนี่ยบอกหลังเกมนะครับว่าภูมิใจในตัวลูกทีม ลูกทีมของเขาเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ เล่นได้อย่างสูสีกับทุกทีม แต่นี่คือฟุตบอลนะครับ เราน่าจะป้องกันได้ดีกว่านี้ อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องบอกว่าเขาไม่โอเคก็คือเรื่องเรื่องของการที่อังกฤษเนี่ยเล่นถ่วงเวลาด้วยในช่วงท้ายเกม แล้วก็บอกผู้ตัดสินว่าน่าจะทดเพิ่มให้หน่อย ทดน้อยไป ทดไม่ทดเผื่อเลยนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าถึงตรงนี้เขาน่าจะได้ไปต่อด้วยซ้ำเพราะว่าสโลวาเกียของเขาเนี่ยสามารถทำให้อังกฤษต้องไปเล่นเกมรับในช่วงท้าย นี่คือการยกย่องนะครับคาโซน่ายกย่องลูกทีมของเขาก็ถือว่ามาได้ไกลแล้วแหละสโลวาเกียถึงตรงนี้
ครับผม สุดๆแล้วครับก็ซัดอังกฤษเกือบตกรอบมาแล้วครับอืมยอดจริงๆนะครับอ่ะ
อืม นะครับ อ่ะยังมีประเด็นที่ตกค้างนะครับ ก็คือหลังเกมเนี่ยพอจบเกมนะครับ ก็มีการกระทบกระทั่งกันกลางสนามนะครับภาพถ่ายทอดสดเนี่ยจะถ่ายทอดสดออกมาเลยนะครับ ประมาณว่าดีแคนไลซ์เนี่ยมีปากเสียงกับทางคาโซน่านั่นแหละนะครับสตาฟโค้ชสตาฟโค้ชของสโลวาเกียก็ผลักอกไลซ์นะครับ ก็ทีนี้ก็วุ่นเลยนะครับ บรรดาแข้งของอังกฤษนะครับแล้วก็ต้องมาคอยห้ามปรามทางดีแคนไลซ์นะครับ คือสื่อของอังกฤษอย่างทาง Daily Mail นะครับเขามีนักแกะปาก นักอ่านปาก
ครับผม
เขาอ่านปากคำพูดของดีแคนไลซ์ที่พูดใส่ทางคาโซน่าเนี่ยนะครับว่าหุบปากซ้ายล้น
โอ้โห
นะครับ นี่คือถ้อยคำที่เจเรมี่ฟรีแมนนักอ่านปากมืออาชีพวิเคราะห์เหตุการณ์แล้วก็บอกว่าไลซ์เนี่ยพูดคำนี้ใส่กุนซือของทางสโลวาเกียนะครับ แล้วก็มีศัพท์หยาบคายที่หมายถึงอวัยวะเพศหญิงไปด้วย
โอ้โห
นะครับ
เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับซึ่งประเด็นที่มีปัญหากันเนี่ยเหมือนกับว่าคาโซน่าก็ออกมาเปิดเผยหลังเกมนะครับว่าเดคลานไรซ์เนี่ยพยายามไปคุยกับผู้ตัดสิน
ครับ ครับ
หลังจบเกมจนแบบว่าเอ้ยคุยนานไปหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็มีประเด็นคุยต่อเลยเหมือนกับคาโซน่าก็อยากไป
ครับ
คุยน่าจะเรื่องทดเวลาอะไรอย่างนี้นะครับกับผู้ตัดสินด้วยซึ่งไรซ์ก็ไม่ยอมออกไปแล้วสุดท้ายเกิดปากเสียงกันจนโหหลายคนต้องเข้ามา
อืม
กันทั้งคู่ออกจากออกจากกันจะได้ไม่เกิดเขาเรียกว่าปัญหาเพิ่มเติมซึ่งไรซ์เนี่ยจริงๆเนี่ยสุ่มเสี่ยงนะครับการมาพูดถ้อยคำหยาบคายขนาดนี้
อืม
มีสิทธิ์โดนแบนได้ถ้าสอบสวนขึ้นมาจริงๆนะครับผม
เราอย่างที่เซียนบอกอะถ้าโดนแบนก็คือ ไลท์เองก็ตอนนี้เขาเป็นหัวใจสำคัญของแดนกลางนะเขาเป็นตัวหลักนะเพราะว่าที่ผ่านมาก็เอาทั้งคาราเกอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็
เทรนต์อีก
เทนเมื่อวานไมนู เมื่อวานไมนูถ้าให้ดูเกมฟอร์มไมนูก็ก็ถือว่า
ก็โอเคครับคือดีกว่าทั้งสองคนนะครับต้องพูดตามตรงเพราะว่า
ก็โอเค อ่า ถือว่าเป็นกลางธรรมชาติ
ใช่ครับเป็นกลางธรรมชาติสามารถเลี้ยงบอลได้แต่พอมาอยู่ในระบบเซาธ์เกตเนี่ยจริงๆไม่กล้าจ่ายบอลห้าสิบห้าสิบเลยสักคนเดียวนะครับ
อืม
ซึ่งมันก็มาจากโค้ชครับเราก็รู้กัน นะฮะเพราะว่าในสโมสรเนี่ยทุกคนเด่นกว่านี้เยอะมากครับ
อ่ะนะครับยังดีที่สุดท้ายแล้วยังได้ไปต่อนะครับสำหรับทีมชาติอังกฤษนะครับโอ้โหเกือบไปนะพุ่งตรงถ้า ไม่รอดเมื่อคืนนี้นี่เป็นโอ้โหเป็นอะไรที่ช็อกเหมือนกัน
ครับผม
นะครับช็อกยิ่งกว่าอิตาลีอีกนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ